สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้น้องอุ๋งอิ๋งงานเข้าจริงๆเลยนะครับวันนี้ FC แฟนคลับได้รับความสุขแบบจุใจแน่นอนมีถึง3งานด้วยกันนะครับงานแรกทางหน้าจอวันนี้ทางรายการไมค์หมดหนี้มีโพสต์ถึง2ช่วงเวลาด้วยกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้โพสต์แรกเย็นวันนี้ยิ้มหวานไปกับเสียงเพราะๆของหมอลำสาวน้องใหม่ขวัญใจแฟนเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในบทเพลงน้ำตาอีล่าน้อยแฮชแท็กไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชควันศุกร์ที่18สิงหาคมนี้6โมงเย็น Workpoint อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและโพสต์ที่2นะครับวันนี้พบกับอุ๋งอิ๋งนางเอกหมอลำเจ้าของฉายามาลัยหลักล้านขวัญใจไม่ยกพ่อยกแฮชแท็กไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนางเอกหมอลำ FC แฟนคลับ6โมงเย็นวันนี้นะครับเฝ้าหน้าจอรอได้เลยนะครับและอีก2งานในวันนี้นะครับสองพ่อลูกสุดปังหนุ่มโจยมนิลน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตัวตึงสาวน้อยกับคิวงานวันที่18สิงหาคม2566นี้นะครับดับเบิลคิวอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ตัวตึงสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องออกแรงเยอะอีกแล้วนะครับวันนี้มีถึง2งานด้วยกันนะครับที่ต้องวิ่งลอกขึ้นเวทีแสดงงานแรกที่ฟู้ดดี้ฟาร์มณตลาดฟู้ดดี้ฟาร์มซอยวัดพระเงินตำบลบางม่วงอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีหนุ่มโจกับน้องอุ๋งอิ๋งจะขึ้นเวทีเวลา 22 นาฬิกานะครับและงานที่2โรงเหล้าแสงจันทร์ศรีนครินทร์แขวงหนองบอนเขตประเวศกรุงเทพมหานคร FC แฟนคลับหนุ่มโจน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงสะดวกที่ไหนไปส่งกำลังใจที่นั่นนะครับช่วงนี้สุดปังจริงๆเลยนะครับสองพ่อลูกคู่บุญคู่นี้สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพงและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ